สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองประธานยุทธศาสตร์และการเมืองพรรคเพื่อไทยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายพิชัยนริพพันธ์บอกว่าตนได้รับเชิญจาก Bank of America ให้ไปบรรยายให้นักลงทุนรายใหญ่เช่น BlackRock Fullerton Paro Blue Bay Macquarie APG Diamond Blue Crest ให้ได้รับทราบข้อมูลเพื่อสร้างความมั่นใจและชักจูงให้มาลงทุนในประเทศไทยโดยจัดที่ห้องประชุมโรงแรมเซนต์รีจิสถนนราชดำริ ตนให้ความมั่นใจกับนักลงทุนต่างประเทศว่ารัฐบาลนำโดยนายกเศรษฐาทวีสินจะนำพาประเทศให้หลุดพ้นจากภาวะวิกฤตกบต้มที่เศรษฐกิจไทยขยายตัวต่ำมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมาได้และพร้อมจะเปิดทำธุรกิจเหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้ให้สัมภาษณ์ในนิตยสารไทมส์โดยรัฐบาลทำหลายเรื่องพร้อมๆกันทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวโดยแนวทางการเป็นศูนย์กลาง 8 ด้านคือศูนย์กลางการท่องเที่ยวศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพศูนย์กลางอาหารศูนย์กลางการบินศูนย์กลางโลจิสติกส์ศูนย์กลางผลิตยานยนต์แห่งอนาคตศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิตอลและศูนย์กลางทางการเงินตามที่นายกเศรษฐาประกาศไว้ นอกจากนี้ยังมีโครงการแลนบริดจ์โครงการเจรจาแหล่งพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิตอลเป็นแนวทางที่จะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นจำนวนมากหลายหลายล้านบาทต่อปี และยืนยันว่าดิจิตอลวอลเล็ตจะต้องทำแน่โดยท่านนายกเศรษฐาจะสรุปและแถลงอีกครั้ง ทั้งนี้มีคำถามของเหล่านักลงทุนต่างชาติถึงท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรซึ่งตนก็ได้ตอบตามตรงว่าหลายโครงการที่พูดมาเริ่มแนวคิดมาตั้งแต่สมัยอดีตนายกทักษิณที่เป็นคนอัจฉริยะและถ้าหากได้ทำตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยป่านนี้ประเทศไทยน่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้มาก แต่ทำตอนนี้ก็ยังไม่สายทั้งนี้ท่านอดีตนายกทักษิณน่าจะฉลาดกว่าตนหลายเท่าอีกทั้งยังเป็นผู้ติดตามข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างสม่ำเสมอ ล่าสุดท่านอดีตนายกทักษิณยังได้อธิบายให้ตนฟังเรื่องการแข่งขันการผลิตไมโครชิปโดยไมโครชิปของ NVIDIA เป็นแบบ GPU เปรียบเสมือน Hermes ของวงการผลิตไมโครชิปสามารถนำไปใช้งานด้าน AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แตกต่างจากไมโครชิปของ TSMC จึงทำให้มูลค่าของหุ้น NVIDIA พุ่งขึ้นทะลุทะลวงแซงหลายบริษัทใหญ่ขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆของตลาดหลักทรัพย์สหรัฐได้เป็นต้น ซึ่งหากท่านอดีตนายกทักษิณจะกรุณามาให้คำแนะนำแนวทางเศรษฐกิจจะทำให้เศรษฐกิจไทยพัฒนาไปอีกมากซึ่งนักลงทุนต่างประเทศก็เห็นด้วยในความเก่งและความฉลาดของท่านอดีตนายกทักษิณและจะยิ่งสร้างความมั่นใจให้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีคำถามจากนักลงทุนต่างประเทศเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยตนจึงชี้ให้เห็นว่าถ้าเปรียบเทียบดอกเบี้ยที่แท้จริงดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐอยู่ที่ 5.25 ถึง 5.55 แต่เงินเฟ้อสหรัฐเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ 3.2% ดังนั้นดอกเบี้ยที่แท้จริงอยู่ที่ 2.05 ถึง 2.3% แต่ประเทศไทยดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ 2.5% แต่เงินเฟ้อติดลบ 7% ดังนั้นดอกเบี้ยแท้จริงอยู่ที่ 3.27% ซึ่งสูงกว่าสหรัฐ ซึ่งหากธปท.ลดดอกเบี้ยนโยบายจะทำให้ลดค่าใช้จ่ายของประชาชน และจะทำให้ค่าเงินบาทอ่อน ซึ่งจะเพิ่มความสามารถการแข่งขันของไทยทั้งการค้าและการลงทุน อีกทั้งในปัจจุบันไทยยังมีเงินทุนสำรองเป็นจำนวนมาก จึงไม่น่าห่วงกับเงินทุนไหลออกมากนัก และสหรัฐเองน่าจะลดดอกเบี้ยในกลางปีนี้แน่ ถ้าไทยลดก่อนก็จะได้เปรียบก่อน ซึ่งนักลงทุนต่างประเทศเห็นด้วย โดยสรุปตนได้ตอกย้ำให้นักลงทุนต่างประเทศมั่นใจในศักยภาพของประเทศไทยภายใต้การนำของนายกเศรษฐา และอยากให้พวกเขาสบายใจและเร่งลงทุนในประเทศไทย เพราะประเทศไทยจะพัฒนาไปไกลอย่างแน่นอน ผลตอบแทนในการลงทุนที่จะได้รับอย่างคุ้มค่ามาก โดยมีการบรรยายและตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมง 30 นาที ผู้แทนของ Bank of America ได้แจ้งต่อมาว่าเหล่านักลงทุนพอใจกับข้อมูลอย่างมาก และสามารถตอบคำถามที่ต้องการได้หมด และคงจะตัดสินใจมาลงทุนในประเทศไทยอย่างแน่นอน และ Bank of America จะขอเชิญตนให้บรรยายให้นักลงทุนรายใหญ่อีกในโอกาสหน้า